สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องหอมเดอะมูดเซนต์ จำหน่ายเครื่องหอมที่ใช้ภายในบ้าน และบริการกระจายกลิ่นหอมสำหรับร้านค้า โชว์รูม และโครงการต่างๆ สนใจติดต่อสั่งซื้อ หน้าร้านเซ็นทรัลปิ่นเกล้า เซ็นทรัลเวสเกต เดอะมอลล์บางกะปิ ร้าน แอทเฟิร์ส เอ็ม บี เค เซ็นเตอร์ สั่งซื้อทางออนไลน์ เดอะมูดช็อป ดอท คอม เบอร์โทร ศูนย์หกห้า หกหกห้า แปดสองเก้าเจ็ด
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องอัญญะ เอาละครับอัญญะนะครับค่ำคืนนี้นะครับ
<coughs>
นำเรื่องนี้มาฝากกันอ่ะเรื่องนี้เป็นยังไงอัญญะเชิญเลยครับ
ตอนแรกน่ะ อันจะใช้เรื่องว่าผีกลับใจ แต่ว่าพี่เนตรตั้งชื่อว่าคนบาปกลับใจเนี่ย ถูก ถูกกับชื่อเรื่องเลยนะ อันตั้งผิดเองแหละ
อ๋อเหรอเออเออเออ
ใช่เพราะเรื่องเนี้ยแม่อันจะเป็นคนเล่าให้ฟัง
ครับ
ก็เป็นเรื่องของจากประสบการณ์ของแม่แล้วกันเนาะ
ครับ
ก็เกี่ยวกับ ก็ย้อนไปประมาณสี่สิบปีแหละ ก็เท่ากับอายุอันนะเนาะ
อืม ครับ
แม่เขาเราบอกว่าแถวบ้านแม่น่ะ เป็นเรื่องของคนที่ คนรวยคนหนึ่งที่เขาเป็นเจ้าของโรงเลื่อยนะพี่
อืม
ก็ว่าแกเป็นเศรษฐีโรงไม้เลยแหละ ออกเงินกู้ออกดอกเบี้ย อ่า แกชื่อว่าอาโกมุย
อืม
<coughs> เอาชื่อสมัยก่อนแหละเป็นชื่อเล่นในวงของเขาอะนะ แต่ไม่ได้บอกชื่อจริง คือแต่อาโกมุยเนี่ยเป็นคนที่แบบ เป็นเรื่องหนึ่งที่ว่าคนรวยแต่ใจแคบ
อืม
แกเก็บดอกโหดมากแล้วก็คนไหนที่ไม่มีเงินจ่ายดอกเบี้ยแก
อืม
แกก็เอาลูกเอาหลานมาทำงานใช้หนี้
อืม
ซึ่งอันนี้เขาก็เหมือนกับว่า วีรกรรมความงกของแกก็เอาอย่างนี้ดีกว่าเยอะมาก
ครับ
ยังมียกตัวอย่างคือ มีอยู่เรื่องหนึ่งคือ เขา เขา เขาจะเรียก เขาโกมุ้ยจะบอกว่า เราเห็นพระมาทำบุญมาบิณฑบาตอ่ะ ท่านเขาจะพูดว่าไอ้ตัวเหลืองๆเนี่ยมาขอทานอีกแล้ว แกจะพูดแบบนี้เลยนะ
อืม
สุภาษิตของแกคือทำบุญสูญเปล่า
อืม
ไหว้เจ้าดีกว่ากลับมาได้กิน เขาจะเป็นคนพูดแบบนี้ติดปากเลย
อืม อืม
อ่า คราวนี้ หลวงตาน่ะ ก็คือพระด้วยพระแกเป็นเจ้าอาวาสที่นั่นเนาะ ท่านก็มักจะทักอ่ะ บอกโยม ไม่คิดจะใส่บาตรมั่งเหรอโยม ก็จะเรียกตลอด แต่อาโกมุ้ยเนี่ยแกเป็นคนที่ ไม่เอาเลยอ่ะ คือแถมไล่ให้ไปจากหน้าลงเรื่อยเลยเกะกะ
อืม
ไปไปไปจากหน้าลงเรื่อยอ้วนเลยอ้วนรำคาญอย่างเงี้ย แกไม่ทำ แกไม่ใส่บาตรเลย
อืม
<coughs> แล้วก็ คือหลวงตาท่านพูดว่า ตามใจโยมนะ ทำบุญซะบ้าง จะได้มีไว้กินภพหน้า
อืม
อาโกมุ้ยแกแบบเป็นคนที่ว่า <coughs> โทษนะพี่
ครับ
ไม่เชื่อเรื่องภพภูมิ แกก็คือเหมือนคนจีนทั่วไปคือตั้งหน้าตั้งตาหาเงินอย่างเดียว แกก็ไม่ได้สนใจ คราวนี้ วันหนึ่งอ่ะ ก็ที่แม่จำได้คือ ลุงยอด แกเป็นลูกชายลุงสับเปลือที่ชื่อหยดนะนะ
อืม
แกเดินมาหาอาโกมุ้ย อันเนี้ยแกก็จะมาซื้อมาซื้อไม้อาโกมุ้ยนี่แหละ
ครับ
ไปทำโรงให้พ่อพ่อเสีย ความงกของอาโกมุ้ยอ่ะ ขนาดเศษไม้ที่เขาเอาไปทำฟืนขายยกกองนะ แกยังขายให้ พี่ยอดนะเฮียยอดนะ พวกให้กองเยห้าร้อย เขาเขาคือเขาเรื่องลือความงกกันเลยว่าเลือกไปเลยกองนี้ห้าร้อยเลือกเลือกไปเลยจะเอาไปต่อลงก็เอาไปทีนี้เฮียยอดแกก็เคยมาช่วยงานอาโกมุ้ยอยู่เรื่อยแกก็เห็นรู้แล้วว่าคนขี้งกแกก็ไม่ได้คิดอะไรแกก็เลือกเอาไป
อืม
แล้วที่เหลือจากเลือกเอาไปแล้วอ่ะพอรถหันหลังออก ยังตะโกนบอกว่า ถ้ารื้อฟืนไม่พอเผาก็มาเอาไม้กองเนี้ยไปเผาได้อีกนะอ้วขายอีกกองละห้าร้อยทั้งๆที่กองนั้นแกขายไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
ความความเค็มแกทั้งงกทั้งเค็มมากเลยอ่ะ
ครับ
คราวนี้ก็มาว่าถึงตอนหนึ่งอาโกมุ้ยอ่ะ แกป่วย อย่างคนเราอ่ะ เครียดมากๆด้วยสมัยก่อนคือหยูกยาก็ไม่ค่อยเข้าถึงอ่ะ
อืม
แกก็ว่ายาแกก็ไม่ชอบซื้อกินแกก็นอนพักเดี๋ยวก็หายแกก็เลย แบบ ตอนนั้นแม่เล่าว่านอนแบบนอนป่วยนานมาก ใครก็ไม่กล้าขึ้นไปหาแกนะเพราะด้วยความแกเป็นคนดุอ่ะ
อืม
ก็จะปล่อยให้นอนป่วยอยู่อย่างนั้นจนกลายแบบว่า บางคนถ้าจะบอกว่าอากงมุ้ยตายแล้วมั้ง ก็ข่าวไปถึงลูกด้วยความคนรวยนะพี่เนตร
ครับ
ลูกเต้าก็มีธุรกิจส่วนตัวก็ไปกันหมดก็เลยทิ้งพ่อไว้บ้าน ต่างคนต่างก็ไม่มีใครสละเวลามาดูสุดท้ายลูกอากงมุ้ยอ่ะลุงก้าวอ่ะ ได้ข่าวว่าอากงมุ้ยป่วย ก็เลย มาดูพ่อ ก็เห็นพ่อนอนไม่ได้สติแล้วอ่ะ
อืม
ก็คือดูแลกันไปก็มาวันนั้นนะก็เขาบอกว่า เสียงอาโกมุ้ยอ่ะ แบบแบบพูดไม่ออกแล้วอ่ะ
อืม
คืออยู่ได้สองสามวันนะก็คือเหมือนว่า ตัดสินใจอ่ะว่าพอวันมันน่าจะอยู่ได้ประมาณสี่ห้าคืนอากงมุ้ยก็เสีย
ครับ
อ่าก็บอกว่าพี่ยอดอ่าลุงยอดแกก็บอกว่า พ่อน่าจะเสียนะเพราะนอนนิ่งไม่หายใจเลย
อืม
ก็เลยเรียกพี่เรียกน้องมาหา คราวนี้ช่วงที่รวมพี่รวมน้องมานอนดูแกะมาดูอากงมุ้ยเสียน่ะ ก็กำลังเตรียมแบบ <coughs> เอาดอกบัวใส่มือ เตรียมไปนิมนต์พระคือสรุปว่าแกเสียนะนะเพราะแกนอนติดเตียงมานาน
อืม
คราวนี้ช่วงที่นิมนต์พระมาอะไรมาเนี่ย จู่ๆอ่ะแบบพี่ลุงก้าวอ่ะแกได้ยินเสียงครางออกจากพ่อเขา
ครับ
จากเสียงครางยาวๆเลยแล้วก็อยู่ดีมืออากงมุ้ยที่พนมไว้ตั้งหน้าอกอ่ะก็สะบัดเหวี่ยงลงมาที่พื้นดังปั้ง
อืม
ทุกคนก็ตกใจวิ่งกันมาดูนะ
อืมอืม
สรุปว่าอากงมุ้ยลืมตา
ครับ
คราวนี้
เออ
ลืมตาแล้วแกก็ลุกขึ้นแบบลุกขึ้นแบบก็ทุกคนก็ดีใจถ้าหลักการแพทย์สมัยนี้อาจจะคิดว่าคือคือแกอาจจะเป็นแค่นิ่งไปพักนึงแต่สมัยก่อนเราคิดว่าอาโกมุ้ยอ่ะตาย
อืม ครับ
ตายแล้วฟื้นคือคนก็จะพูดกันมากเลยว่าอาโกมุ้ยเป็นผีกลัวกันบางคนก็หลายๆคนพวกแม่บ้านก็เข้ามาทำงานทำอะไรแล้วก็รีบๆเอาของวางแล้วก็ไปแบบเพ่นแนบอาโกมุ้ยจากคนที่เคยพูดเก่งดุเก่งว่าเก่งขี้บ่นแต่กะเนี้ยมากลับมาครั้งนี้แกเป็นคนไม่พูด
อืม
แกจะเป็นคนนิ่ง
หลังจาก
แล้วแบบหลังจากฟื้นมา
คล้าย ๆ ว่า หลังจาก อ่าเสียชีวิตไปแล้ว
<coughs>
อะ พูดตรง ๆ
อือฮึ
เอ่อ ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
อืม ๆ ๆ
นิสัยเริ่มเปลี่ยนไป
อืม
แกจะพูดน้อยลงจะไม่ค่อยคุยกับใครแล้วด้วยอาการที่เห็นคนกลัวแกด้วยอ่ะแกก็เลยเริ่มแบบคือเหมือนแกเปลี่ยนไปเยอะแกก็ไม่โวยวายไม่ดุคราวนี้วันหนึ่งอ่ะวัดแถวแถวบ้านอันนี้คือเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงของในที่บ้านอันอยู่เลยนะ
อืม ครับ อืม
คือเป็นเจ๊กเขาเรียกเจ๊กเจ๊กเจ๊กแถวคอวังก็จะพูดแบบนี้
ครับ
คราวนี้วันหนึ่งวัดแถวแถวบ้านอันอ่ะบ้านแม่อันอ่ะเขามีงานสร้างโบสถ์ปิดทองฝังลูกนิมิตพี่ที่อันเคยบอกอากงมุ้ยในกระทั่งพระยังไม่ใส่บาตรนะ
อืม
แต่เรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้นอากงมุ้ยขนเงินขนเงินเป็นแบบหลักมือหลักเหยียบเหยียบแสนน่ะ
อืม
ไปถวายหลวงพ่อไปถวายเจ้าอาวาส
อืม
บอกว่าอ้วอ้วเอาเงินมาทำบุญสมัยก่อนหลักหมื่นหลักแสนนี่ไม่ใช่น้อยเลยนะพ
ครับ
ี่พี่เนตรแกก็บอกคนที่นั่นก็ตกใจกันว่าปกติอากงมุ้ยไม่ชอบทำบุญแถมขี้เหนียวด้วยแล้วอยู่ดีๆเนี่ยจะมาทำบุญแล้วก็พวกลูกหนี้เขาที่มาทำงานกับเขาเนี่ยคนไหนที่ทำนานแล้วเขายกหนี้ให้หมดเลยนะคือเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอ่ะ
อืม อืม
แล้วคราวนี้เวลามีงานบุญวันนั้นอ่ะอากงมุ้ยแกรับเป็นเจ้าภาพจัดอาหารเลี้ยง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 เขาเรียกเลี้ยงโรงทานเนาะจนจบวันเลยอ่ะ
ครับ
คราวนี้ในวันสุดท้ายที่ถวายถวายลูกนิมิตอะไรที่เขาทำเทศเสร็จกิจกรรมกันนะก็มีงานทำบุญฉลองลูกนิมิตกัน
อืม
<coughs> เจ้าอาวาสน่ะ ท่านก็ลงมาคุยกับอาโกมุ้ย ถาม ท่านถามว่าอาโกมุ้ย อาตมาถามโยมหน่อยเถอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นโยมถึงเป็นแบบนี้
อืม อืม
เขาบอกอาโกมุ้ยแกก็บอกว่า ในขณะที่ที่เขาเขาถามแกก็ไม่พูดไม่กล้าพูดนะ
อืม
อันนี้ตาอีกคนตาศักดิ์ที่เขาชื่อตาศักดิ์ที่เป็นมรรคทายกของวัดก็เลยถามซ้ำอีกว่าเฮียเฮียบอกอ้วนหน่อยสิเกิดอะไรขึ้นกับเฮียแล้วที่เฮียตายไปเฮียตายจริงๆเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ้วนอ้วนอยากรู้หรือเป็นผีหรือเป็นคนเขาก็คุยกันเงี้ย
ครับ
อากงไม่บอกผีที่ไหนจะเข้าวัดได้ท่านบอกว่าอยากรู้ไหมเราอัวไปเจออะไรมา คราวนี้คนทั้งศาลาก็ลุมอากงมุ้ยกันเลย คือทุกคนก็อยากรู้ว่าอากงมุ้ยทำไมถึงเปลี่ยนไป
อืม
นี่ อากงมุ้ยก็เลยเล่าว่า ตอนที่อัวนิ่งไปอ่ะ มันมีอัวนอนหลับอยู่ดีๆมันมีผู้ชายอยู่สี่คน มาลากอัวขึ้นไป
อืม
ลากอัวออกไปจากบ้าน อันนี้พออัวออกไปจากบ้านแล้วพอหลุดออกจาก ที่นอนอัวก็จำอะไรไม่ได้เลยมันเป็นเป็นที่โล่งๆแต่ว่า อัวเห็นหมดเลยนะ อัวเห็นคนตามหน้าบ้านอัวก็เห็นอัวเห็นคนที่ตายไปแล้วตลอดทางเลย
อืม
อ่าเขาบอกว่าอัวก็เดินไปเจออัวยังไปเจอ อาสัปเหร่อที่ลูกมันมาเอาไม้ที่อัวไปเผาเลย
ครับ
เจอทุกคนที่ตายหมดเลยแล้วคราวนี้ อัวก็ ต้องก็ดีใจที่เจอคนนี้เพราะคนส่วนใหญ่เจอทักเขาก็ไม่พูดกับอัว
อืม
ก็จะมีคนที่อัวเคยเคยแบบให้ของมาอะไรมาเนี่ยเขาก็จะมาหันคุยกับอัว
ครับ
ก็เลยบอกว่า หรือมาทำอะไรเนี่ยหรือทำไมไม่กลับบ้าน อากงมุ้ยก็บอกว่าอัวถูกเขาพามาอัวกลับบ้านไม่ได้ ก็ <coughs> คุยกันสักพักนึงอะอากงมุ้ยอะ แกเริ่มรู้สึกหิว เขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่า อัวก็เลยบอกว่าอัวหิวหิวสักพักผู้ชายสี่คนที่พาอากงมุ้ยมาก็ปรากฏตัว
อืม
ก็พาอากงมุ้ยไปที่ ศาลาแห่งหนึ่ง
ครับ
ในศาลานั้นนะมีอาหารการกินเต็มไปหมดเลยพี่เนตรในที่อากงมุ้ยเล่านะ
อืม
มันของน่ากินทั้งนั้นอากงมุ้ยเห็นแล้วก็จะเข้าไปกิน ก็มีคนห้ามไว้ว่าไม่ใช่ของลือ ลือกินไม่ได้
อืม
อ่าไปตรงนั้นก็ไม่ใช่ตรงนี้ก็ไม่ใช่มีเจ้าของก็เลยไปเจอมรรคทายกอีก ไอ้เจอสัปเหร่อสัปเหร่อคนที่ตายไปนะ
ครับ
หรือมากินของอ้วนนี่ ของอ้วนเต็มเลยอ้วนให้ อากงมุ้ยด้วยความหิว แกก็ปรี่เข้าไปเพื่อจะกิน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออาหารทุกอย่างที่เข้าไปในปากโกมุ้ยมันจะหายเข้าไปในคอโดยที่ไม่รู้สึกว่าได้กินอันนั้นเลย
อืม
อ้าวคราวนี้หิวน้ำขอน้ำก็ยกน้ำกินน้ำก็เข้าไปโดยที่หายไปโดยที่ไม่รู้สึกว่าได้กินน้ำคือไม่สามารถกินของเขาได้
อืม
อันนี้อาโกมุ้ยก็เกิดการหิวอย่างมาก ก็หากินอะไรก็ไม่ได้เขาใครให้กินก็เหมือนไม่ได้กินคือไม่รู้สึกว่าได้กินยกเข้าปากไปก็หาย
เออ
พอคราวนี้ก็ร้องไห้อัวซีเลียอัวเจียเลียงอัวซีเลียคือหิวน้ำมากอยากกินน้ำก็วิ่งออกมาก็มาเจอเจ้าสี่คนเหมือนเดิมเขาบอกว่าของลืออยู่นี่เดี๋ยวอัวจะพาไปไปกิน
ครับ อืม
อันนี้อาโกมุ้ยก็ตามไปสรุปว่าอาโกมุ้ยไปเจออะไรรู้ไหมพี่นี่
ครับ
ไปเจอเศษกระดาษเงินกระดาษทองกระถางธูปขี้ธูปเป็นกองแบบกองใหญ่มาก
เออ
ที่แกเคยไหว้เจ้าเขาบอกว่านี่ไงของลือว่าจะกินได้ยังไงมันมีแต่ขี้เถ้าทั้งนั้นเลยก็อัวทำลือทำมาแค่นี้มันก็ของลือแค่นี้แหละเขาก็พูดอย่างนี้เสร็จแล้ว
เออ
อาโกมุ้ยก็เลยวิ่งออกจากศาลาคือด้วยความที่หิวโหยด้วยแล้วก็เสื้อผ้าก็ไม่มีจะใส่แกก็วิ่งลองออกไปจากตรงนั้นก็ไม่รู้จะทำไงสักพักแกวิ่งไปเจอร่างร่างควายที่นอนตายอยู่ด้วยความที่หิวแกเล่าให้ฟังเลยนะพี่
ครับ อืม อืม
น้ำเหลืองควายก็ยังดีขอให้โอได้กินได้
อื้อฮื
ประทังคอเหอะจะได้ได้เหมือนกับว่าโอจะได้เหมือนจะตายหิวมากไง
อ ครับ
อันนี้ก็เลยบอกสี่คนที่อันเข้าใจที่แกพูดน่าจะเป็นพวกเจ็ดแต่พูดอะนะ
อืม
ก็คือบอกเดี๋ยวขออ้วกินน้ำควายตายก็ได้เขาก็เลยก้มเขาก็เลยหยุดให้กินพออาโกมุ้ยก้มลงเหมือนกำลังจะตักน้ำที่น้ำเหลืองกินก็เหมือนโดนถีบ
อืม
ถีบลงไปในซากควายแล้วเหมือนอาโกมุ้ยก็จะจมดิ่งลงไปในซากควายอ่ะ
อืม
แล้วแกก็เลยฟื้น
ครับ
แกก็บอกว่าตั้งแต่นั้นมาอัวรู้แล้วอ่ะสิ่งที่อัวทำมันไม่มีอะไรเลยนอกจากกองขี้เถ้า
อืม
อันนี้แกก็เลยเลิกที่จะไหว้เจ้าเลิกเลยคือไม่มีการไหว้เจ้าสำหรับแกเลยฉันเข้าวัดทำบุญทำทุกอย่างมีเงินเท่าไหร่แกเข้าวัดหมดห้าปีที่แกทำมาจากตรงนั้นนะที่แม่เล่านะ
ครับ
ธุรกิจแกล้มไม่เป็นท่าลงเรื่อยที่ทำอยู่ก็เหมือนจะไปไม่รอดแกก็ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่แกทำแกก็ทำบุญนะทำไมแกถึงไปไม่รอด
ครับ
ก็คราวนี้วันหนึ่งแกก็มานอนนอนแบบเสียใจว่าทำไมธุรกิจที่แกสั่งสมมาตั้งนานถึงจะดูแล้วจะล้มแกก็ฝันแกไม่ฝันแล้วแกเดินไปหน้าบ้านด้วยความรู้สึกว่าแกบอกแกอยากตายแล้วแกไม่อยากอยู่เห็นความล้มละลายของตัวเองอ่ะอันนี้แกก็ยังก็เห็น
อืม
วิญญาณน่ะ คือเหมือนช่วงนั้นช่วงน่าจะเป็นเทศกาลอะไรเทศกาลหนึ่งอะ
ครับ
ก็เห็นวิญญาณปู่ย่าตายายมายืนรออยู่หน้าบ้าน
อืม
แกก็เห็น แกก็ยืนดูนะ ก็เขาก็พูดอยู่ว่า เดิน เขาเดินมาตรงที่อาโกมุ้ยเคยไหว้เจ้าอะ แล้วเขาก็โกยพวกเศษธูปเศษอะไรใส่กระเป๋ากันไป เขาบอก เนี่ย ลูกหลานคนอื่นเขาก็ไหว้อั๊วกัน ลูกหลานบ้านอื่นเขาไหว้เจ้าไหว้อาหารให้ปู่ย่าตายายกิน บ้านเนี้ยมันไม่ทำอะไรให้กินเลย มาก็ไม่ได้กิน
อืม
จะแช่งให้มันชิบหาย <chuckles> เขาพูดแบบนี้นะเขาก็บอกว่า
อื ม อืม
อาโกมุ้ยก็เลยต้องกลับมาทำสองทาง คือไหว้เจ้าด้วย แล้วก็ทำบุญด้วย
อืม อืม
นั่นก็เลยบอกว่า อาโกมุ้ยบอกว่า คนจีนที่ ที่ ที่ ที่แถบบ้านอันอยู่อะ จะทั้งวันที่มีงานเทศกาลตรุษจีนสารทจีนอะไรแล้วแต่เขาจะต้องไปวัดพร้อมกันในเวลาเดียวกัน เพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นตำนานของที่เกิดการกระทำแบบเนี้ยของอาโกมุ้ยอะ คือเขาบอกแล้วว่าบุญก็ต้องทำ ญาติบรรพบุรุษเราก็ต้องเลี้ยงเขา
อืมอืม
ไม่นั้นเราจะทำกินไม่ขึ้น
ครับ
เนี่ยพี่คือเรื่องของคนบาปกลับใจ
อืม
แล้วคนจีนเลยชอบทำบุญมา
สุดท้าย อา
แล้วเออ ยังไม่จบพี่
อา ๆ
สุดท้ายอยู่ประมาณตอนที่อาโกมุ้ยอ่ะโดนถีบลงมาในซากควายอ่ะ อาโกมุ้ยบอกว่าเขาได้ยินบอกว่าอัวให้ลื้อกลับไปหนึ่งวัน เพื่อไปสร้างทานบารมีแต่หนึ่งวันของเขาอ่ะ
เออ
อาโกมุ้ยตอนนั้นอายุประมาณห้าสิบต้นๆน่ะ แกอยู่ถึงเจ็ดสิบปีเลยนะ
เออ
แต่แกบอกแกฝันว่าคนเดิมที่เคยมาพาเขาไป เขาพาไปดูบอกตอนเนี้ยลือมีคฤหาสน์มีบ้านมีของกินครบแล้วนะ เขาพาไปดู ด้วยอาโกมุ้ยวัยเจ็ดสิบกว่าปีตอนที่เสียนะ
อืม
แกไปด้วยแบบโรคชราแบบที่ไม่มีอะไรเลย แกบอกแกรู้เวลาไปของแก แกก็นอนหลับไปเฉยๆด้วยอาการแบบยิ้มไม่เหมือนครั้งแรกที่แกไปด้วยอาการเป็นคนแบบนอนติดเตียงอะพี่
ครับ
เนี่ยคือประวัติของคนบาปกลับใจ
อืม คือเรื่องราวของบาปบุญคุณโทษเนาะ มันก็
ใช
เป็นความเชื่อของแต่ละคนแล้วกันนะครับ
่
นี่ยังมีโอกาสยังดีที่ได้กลับมา แล้วก็ได้มาทำอะไรที่มันเรียกว่าเป็นบุญนะครับ
ใช่
บาทเดียวก็เอากลับไปติดตัวไปไม่ได้นะครับ อย่างที่หลายๆคนพูดกันนะครับ ซึ่งมันก็เป็นความจริงที่แน่นอนนะครับ คนเราเกิดมาต้องตายทุกคนนะครับ ต้องไปถึงจุดนั้นแน่ๆ เพียงแต่ว่าตอนที่อยู่เนี่ยคุณจะทำอะไร เรื่องราวของคนบางคนที่
ใช่
มันไม่ได้เอ่อรู้ซึ้งถึงบาปบุญคุณโทษเนี่ยบางทีเนี่ยโอกาสแบบนี้ก็ไม่มีบ่อยๆนะการที่เขาให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้มาสร้างเกี่ยวกับบุญเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับเรื่องนี้ดีนะแล้วก็เรื่องของประเพณีการทำบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นประเพณีของจีนหรือของไทยหรืออะไรเนี่ยผมเชื่อว่าได้บุญหมดแหละแต่เพียงแต่ว่าคุณจะทำในรูปแบบไหนเรื่องของกินของใช้
ค่ะ ใช่ ทุกอย่างทุกอย่างมีคุณหมดใช่พี่
อืม ของกินของใช้อย่างเงี้ยนะฮะเราทำอะไรไปเราก็ได้อย่างนั้นเวลาที่เราใส่บาตรเราก็จะหาของดีๆเพื่อไปใส่บาตรอ่าเป็นความเชื่อว่าในเมื่อเราตายไปนะครับเราอดเราหิวเราไม่ได้มีจะกินเนี่ยเราก็จะมีสิ่งเนี้ยที่เป็นของดีๆนะครับบางคนทำอะไรก็ได้ไปซื้ออะไรมาก็ได้มาใส่ใส่ใส่ไปพอเวลาที่จากโลกนี้ไปก็จะได้ในสิ่งสิ่งนั้นที่ใส่ใส่ไปนั่นแหละอ่าแต่ทำไมคนอื่นเขาทำไมดูเอ่อกับข้าวเขาดีจังอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องเล่าแบบนี้ไม่รู้จบคนที่เอ่อเสียชีวิตไปบางคนเสียไปสองวันสามวันนะครับเคยบันมีบันทึกไว้นะครับลองไปหาดูว่าเคยมีคนเสียชีวิตไปนานถึงสิบหกวันเสียชีวิตไปเลย
ใช่ นี่อาโกแกก็นิ่งไปนานนะพี่แต่ว่าลูกมารู้ว่าเสียชีวิตจริงๆตามมาเรียกแล้วไม่ขยับแต่แกนอนนิ่งอยู่อย่างนั้นน่ะนานมากอยู่
เออ เออ เออ
หลายวันอยู่ที่เขาบอกอะนะ
เออ แต่ที่
แต่หนึ่งหนึ่งวันของนรกอ่ะเป็นสิบสิบปีของทของมนุษย์เลยนะที่เขาพูดอะ
อืม อืม อืมนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของเรื่องเรื่องหนึ่งแล้วกันเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนี้ก็ลองไปคิดกันดูนะครับว่าคุณจะอยู่ทางฝ่ายไหนนะครับในเมื่อคุณเกิดมาในชีวิตนะครับผมเชื่อว่านะไม่เจ็ดสิบปีหกสิบปีแปดสิบปีบางคนสี่สิบก็ไปกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้น่สิ่งที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีเนี่ยนะสร้างไว้เหอะบุญนะครับมันไม่ต้องไปอะไรมากมายฮะมันได้กับตัวคุณเองเนาะเอาละครับขอบคุณมากๆนะอัญญะที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะเอาไว้
จ้ะ ใช ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เนตร คราวหน้าจะหามาอีก
ได้ครับ
<laughs>
ไว้มาเล่ากันใหม่เนาะ
จ้าสวัสดีค่ะ
เออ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 ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ